KM Friend Show เหมือนจะอ้วนขึ้นนิดนึงนะเนี่ย ออกกำลังกายซะหน่อย
ทำอะไร แล้วทำไมบ้านมันถึงได้รกได้เลอะเทอะอะไรขนาดนี้เนี่ยแกตะขบไปไหนทำไมไม่จัดการบ้านช่องนะคะ
เออแม่พ่อว่าจะเล่าคดีถูกเงินสลากดิจิตอลสำนักงานสลาก
ว้ายตายแล้วจริงอย่าบอกนะเลขนั้นอะ
ดังๆก็เลยคลิกเลือกไปรับเงินที่สำนักงานน่ะ
ว่าแล้ว อ๋อ
ว่าจะไปขึ้นที่อะไรได้ทงได้ทูอะไรเขามีใหม่
แต่ตรงได้ตู้อะไรไม่เห็นเคยได้ยิน
นั่นแหละเขามีใหม่นะเบื่ออะไรเดิมๆเก่าๆ
จะว่าไป ไม่ใช่แค่พ่อนะที่ถูก แม่ก็ถูกซื้อเล่นๆกุกกิบติดกระเป๋าไว้40-50 ใบ น่าจะถูกประมาณ30 ใบอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปขึ้นดูกันแล้วกันนะ
อันนี้บอกหรืออวดใช่ไหม
แจ้งให้ทราบ
เอาไปแต่งตัวเลยที่ไป
แต่ตรงในตู้อะไรไม่ไปนะไปขึ้นกับชั้นจีแบบเดิมไม่ได้ไปขึ้นด้วยกันพร้อมกัน
จ้า จ้าแล้วแต่จ้า
เนาะ งั้นไปเลยแล้วกันนะเตรียมตัวนะไม่ใช่มานั่งออกกำลังกายแล้วทำไมบ้านมัน
จ้า จ้า
โอ้ยดูสิเจ็บไปหมดเลยบอกเราให้เก็บบ้านให้มันดีเนี่ยมันเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ยเราจะไปขึ้นเงินรางวัลได้ยังไงเนี่ยหรือว่าทุกขลาภ
แต่ละมือแต่ละเดก็น่าไปขึ้นด้วยกันที่ไร้ทู
ก็ได้แต่ถ้ามันยุ่งยากรอนานฉันไม่รอนะวีแตกเลยนะ
จ้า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 
โอ๊ยเจ็บ
เนี่ยมันกี่โมงกี่ยามแล้ว 7:30พอดี
เขาเปิดหรือยังเนี่ย
เปิดแล้วเนี่ยเห็นดูในเว็บมาเขาบอก 7:30เนี่ยช่อง3เนี่ยเลยเอาแม่ช่อง3เนี่ย
เนี่ยเราได้ตู้ได้เตอร์อะไรของเธอเนี่ยโอ้ยมันก็ใหญ่เหมือนกันนะนึกว่าจะเป็นแค่ตู้เล็กๆมีตั้ง5 ช่องนู่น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 เธอนู่นช่อง3ช่อง3
เดี๋ยวเข้าไปเลยแล้วกันนะแม่มึง
เข้าไปเลยช่อง3 ไปนู่นไปสิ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 ขับไปสิเขาแซงทำไมล่ะ
เดี๋ยว พ่อลองขับเข้าไป สวัสดีจ้ะคนสวย พอดีลุงพี่เนี่ยถูกรางวัลใน แอปเป๋าตังอ่ะเป็นดิจิตอลนะสลากดิจิตอลน่ะนะแล้วมันมีให้กดเลือกว่าจะให้พี่มารับที่ไหนพี่ก็เลยลองดูเห็นสำนักงานเขามีได้ตรงได้ตรูอะไรนะ พี่ก็เลยกดมาที่นี่ มันก็สะดวกสบายดีนะไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมาเจอผมลิขิตนะ
Wow.
<laughs> พรหมลิขิต ฉันว่าจะมีคนสู่ขิตมากกว่า รีบๆขึ้น
แม่พาแม่มาขึ้นด้วย
เอาขึ้นเร็วๆสิทำยังไงถามเขาสินานหรือเปล่าเนี่ย
เออแล้วมันต้องใช้อะไรบ้างล่ะจ๊ะคนสวย
บัตรประชาชนกับเลขบัญชีค่ะ
โอ้ ใช้แค่นี้เองเหรอ
เอามาไหมล่ะบัตรประชาชนอะ
สบายโอ้ยทองนี่ก็หนักเหลือเกิน อ้าว อันนี้เลขบัญชีพี่ก็เคยจดไว้อยู่ในนี้อยู่แล้วล่ะ เรียบร้อย
สักครู่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเซ็นชื่อนะคะ
คิ้วชนกันเงี้ยเรียกเจ้าชู้แต่คิ้วอย่างยูอ่ะเรียกเนื้อคู่ได้ปะ
เนื้อคู่เนื้อที่อะไรไม่มีทั้งนั้นแหละมีแต่คาคู่เนี่ยจะเอาไหมเอาไปแล้วฉันล่ะฉันก็ถูกสลากแบบใบอ่ะใช้เอกสารเหมือนกันหรือเปล่า
ใช้บัตรประชาชนค่ะสลากที่ถูกรางวัลแล้วก็เลขบัญชีค่ะ
อ๋อก็เหมือนกันกับจงชันจีใช่ไหมแล้วค่าอากงอากรล่ะเหมือนกันหรือเปล่าแพงกว่าไหมเนี่ยขึ้นตรงเนี้ยถ้าแพงกว่าฉันจะได้ไม่ขึ้นฉันจะไปขึ้นตรงนู้น
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะอากรคิดเป็นร้อยละ50 สตางค์ค่ะส่วนสลากการกุศล เป็นภาษีค่ะร้อยละ1 บาท
อ๋อก็เท่ากันใช่ไหมถ้างั้นฉันขึ้น แล้วไปกี่โมงล่ะ
15 นาฬิกาตรงค่ะ
อ๋อยังไม่เวลาเลยเนี่ยงั้นที่รักเนี่ยเราไปกินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยกลับมา หิวไปหมดแล้วเนี่ยไม่ได้กินอะไรแต่เช้า
อ้าวไป พี่พาแม่ไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมาใหม่
เปล่าไปเดี๋ยวกลับมาใหม่นะจ๊ะ
อ้าวไป
ผู้หญิงหนูก็ถูกรางวัลใบหนึ่งอ่ะหนูขึ้นได้ไหม
นี่ตะโขบแกมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
อ้าวหนูอ่ะอยากซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อหนูขาดหมดแล้ว
โอ้ยยายตะขบนี่เสื้อฉันเนี่ยดูแลมาตั้ง30 ปีฉันไม่เคยให้ขาดแกใส่แค่3 วันอ่ะดูแลไม่ได้ขาดหมดแล้ว
มันขาดแล้วคุณนายหนูขึ้นได้ไหมอ่ะหนูอยากมีเงินอ่ะ
แกไม่ใช่คนไทยแกจะขึ้นได้ไงเดี๋ยวฉันขึ้นให้ รอไปก่อน
ชาวต่างชาติขึ้นเงินรางวัลได้ค่ะ
ได้เหรอ
ได้ค่ะ
แล้วหนูต้องทำยังไงต่ออ่ะมันต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
ใช้พาสปอร์ตหรือเอกสารที่ทางราชการออกให้แล้วก็สมุดบัญชีด้วยนะคะ
เอกสารหนูอยู่ที่บ้านคุณนายไม่มีอ่ะ
อุ้ยวุ่นวายเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาขึ้นพรุ่งนี้กันให้หมดเลยเพราะฉันก็ยังไม่ขึ้นเดี๋ยวพามาขึ้นพรุ่งนี้ตอนนี้ไปกินข้าวก่อนหิวหงุดหงิดไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาขึ้นนะจ๊ะถ้างั้น
ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่มาใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะคนสวย
ไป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 
การขึ้นเงินรางวัลที่ Drive Thru Service 1. สิ่งที่ต้องเตรียมมาก่อนการขึ้นเงินรางวัล ถ้าเป็นสลาก L6 แบบใบ และสลากการกุศลที่ถูกรางวัล ต้องลงชื่อ นามสกุล และหมายเลขโทรศัพท์ด้านหลังสลากทุกฉบับนะคะ แต่ถ้าเป็นสลาก L6 แบบดิจิทัล ให้เลือกช่องทางการขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล บนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมบัตรประชาชน หรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ กรณีชาวต่างชาติ ต้องเตรียมหนังสือเดินทางพาสปอร์ต หรือใบสำคัญประจำตัวต่างด้าวมาด้วยนะคะ สุดท้ายอย่าลืมเลขที่บัญชีค่ะ 2. ไม่ต้องจองคิวออนไลน์ล่วงหน้าก่อนเข้ารับบริการ 3. ต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ เพื่อยืนยันตัวตนและยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลต่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ 4. ถ้าเป็นสลาก L6 แบบใบ และสลากการกุศล สามารถส่งสลากขอรับเงินรางวัลได้ไม่เกิน 30 ฉบับต่อ 1 คันต่อ 1 ราย ยกเว้น สลากถูกรางวัลที่ 1 สลากอายัด สลากปลอมแปลงแก้ไข และสลากชำรุด ให้ติดต่อกองจ่ายรางวัลชั้น G เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นสลาก L6 แบบดิจิทัล สามารถขึ้นรางวัลได้ไม่จำกัดจำนวนฉบับค่ะ 5. การจ่ายเงินรางวัลจะโอนเงินรางวัลผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้น โดยหักค่าอากรสแตมป์หรือภาษีก่อนจ่ายเงินรางวัล หากเป็นสลาก L6 แบบใบและแบบดิจิทัล จะหักค่าอากรสแตมป์อัตราร้อยละ 0.5 และสลากการกุศลจะหักค่าภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายอัตราร้อยละ 1 หากโอนเงินรางวัลไปยังบัญชีอื่นนอกเหนือจากธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จะโอนเงินรางวัลได้ไม่เกิน 2 ล้านบาทต่อรายการ 6. เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 15 น.โดยไม่หยุดพักกลางวัน 7. สลาก L6 แบบใบและแบบดิจิทัล ผู้ถูกรางวัลมีสิทธิ์เรียกร้องเงินรางวัลภายใน 2 ปี นับแต่วันออกรางวัลสลาก แต่ถ้าเป็นสลากการกุศล ผู้ถูกรางวัลมีสิทธิ์เรียกร้องเงินรางวัลภายใน 10 ปี นับแต่วันออกรางวัลสลาก หากพ้นกำหนดจะนำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน
ที่เลยไม่มีมีแต่ขาคู่เนี่ยถอยไป
เออได้
แล้วแกเป็นคนไทยเนี่ยเอ้ยแกไม่ใช่คนไทย